คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถบ้านค่ะนะคะรถเล็กกระทัดรัดหาที่จอดรถได้ง่ายค่ะคันนี้เป็น Nissan March ปี 2011 ค่ะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะกับเครื่อง 1.2 EL ปี 2011 ค่ะสีขาวคันนี้เป็นรถบ้านขับมือเดียวค่ะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะมีการเปลี่ยนล้อแม็กมาค่ะนะคะตัวนี้การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเก๋งเล็กนะคะ เป็นรถสไตล์ตัว <laughs> สไตล์มินิ สไตล์ตัวมินิ คันนี้นะคะเป็น Nissan March 1.2 EL เป็นตัวท็อปสุดเลยปี 2011 รถเล็กกระทัดรัด รถ Eco Car เป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตูหาที่จอดรถง่ายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะ คันนี้นะคะยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะแต่ว่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 4 ปี 5 ปีค่ะนะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย 129,000 บาท เป็นรถขับมือเดียวค่ะนะคะ เจ้าของออกจากป้ายแดงขับมือเดียว ก็ใช้ดูแลรักษาดีมากนะแล้วก็มาเปลี่ยนมา turn นะคะ เอารถไปใช้นะคันนี้รู้สึกว่าอันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมการันตีโครงสร้างเดิมค่ะ อาจจะมีแก้มขวาเล็กๆนะคะ ที่มีการ ไปซ่อมมาเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้แต่การันตีสภาพเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่มีชนหนักถึงห้องเครื่องด้านหลังยุบแบบนั้นไม่มีเล่มอยู่กับเราค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น คุณพ่อคุณแม่นะคะ ใครที่อยากได้รถเอาไปให้ลูกๆใช้นะคะ เป็นรถคันแรกไปก่อนนะคะ คันนี้เหมาะสมมากๆ หรือขับไปจ่ายตลาดนัดใกล้ๆบ้านขับไปรับ ลูกแถวบ้านนะคะ ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถประหยัดนะคะ แล้วก็รถเล็กหาที่จอดรถง่ายด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็น น้องตาหวานนะคะ เป็นไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ไส้ไฟฮาโลเจนค่ะนะคะ คันนี้ก็รถว้าว10 กว่าปีแล้วนะคะ มีการติดตั้งจมูกมาให้ด้วยนะคะ ตรงฝากระโปรงค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคันนี้สีขาวนะสีขาวค่ะ ใครอยากได้รถสีขาวก็เข้ามาดูได้เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ โลโก้ก็อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะนะคะ กันชนก็จะได้สีดำนะคะมีกรอบเอาไปใส่ไฟตัดหมอกได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็เนี่ยค่ะคิ้วซุ้มล้อนะคะ สีดำนะคะ สเกิร์ต สีดำลากไปรอบคันเลยนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย อันนี้ก็คือ ในเล่มเป็นรถ ชื่อคุณผู้ชายขับนะคะ ส่วนแม็กนะคะก็ขอบ 15 นิ้ว แต่ว่าจะได้เป็นแม็กไม่ใช่แม็กเดิมนะคะ ก็เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนแม็กมาให้นะคะ ยางปี 2023 ค่ะ สัปดาห์ที่ 22 23 นะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ คุณลูกค้าขาการันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม อาจจะมีเก็บงานเล็กน้อย แต่ว่าแบบไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน จะมีแก้มซ้ายเล็กๆน้อยๆนิดเดียวค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงใกล้ๆกับซุ้มล้อเลยนะคะ ที่เปิดนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปก็จะได้กุญแจแบบเป็น Smart Keyless ค่ะคุณลูกค้าค่ะได้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะ กระจกฝั่งด้านซ้ายค่ะ กระจกเดิมเป็นตานิสสัน เป็นรถเข้าใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะให้ดูซอกประตูค่ะ ก็รถ 11 ปีนะคะคันนี้เป็นรถบ้านขับมือเดียวแน่นอน ใครที่แบบว่าอยากได้รถบ้านนะคะ แต่ว่าเขาก็มา turn ไปค่ะ เจ้าของนะคะ ขับมือเดียว ขับมือเดียวในเล่มขับมือเดียวค่ะ ไมล์อยู่ที่ประมาณ 156,000 โล ไมล์150,000ค่ะคุณลูกค้าขา นี่น้ำหนึ่งให้ดู เข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ เข้ามาทดลองขับ เข้ามาดูตัวรถได้เลยใครที่กำลังอยากได้รถเล็กๆ ราคาประหยัดประหยัดค่ะ 129,000 ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ยังสามารถจัดได้ไฟแนนซ์ได้อยู่แต่ว่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 4-5 ปีนะคะคุณลูกค้าคะ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรถมินิมินินะคะ รถเล็กกระทัดรัดภายในได้เป็นเบาะหนังค่ะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ก็แม็กได้แม็กแต่งมาให้เรียบร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งปิดประตูนี่ค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีระบบไล่ฟ้า มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังค่ะนะคะ กระจกด้านหน้านะคะ ได้เป็นนิสสันกระจกเดิมค่ะ ตัวนี้จะเป็นนิสสันมาร์ชมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มาเปิดดูด้านหลังกัน นี่ ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้ก็ถือว่ากว้างนะคะ เนี่ยค่ะ รถมินิรถเล็กๆนะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระก็ยังถือว่ากว้าง แล้วก็นี่ค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะที่2จากด้านหลังนะมองนะแล้วก็ดูตัวน็อตด้านหลังค่ะคุณลูกค้าค่ะ ลองเข้ามาทดลองขับได้นะคะ เข้ามาดูตัวรถได้เลย นี่ค่ะ ไฟด้านท้าย สนใจอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์นะคะที่ 0961984963 ไฟท้ายเป็นไฟนิสสันนะคะ เป็นไฟเดิมฝั่งนี้ก็นิสสัน ไฟท้ายเดิมค่ะ เดิมแท้จากโรงงานมาเลย นี่นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาค่ะ หรือว่าจะเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพค่ะ ก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะ นี่ค่ะ ช่วงล่างนะคะ มา แล้วก็มาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างไม่มีรอยบุบนะคะไม่มีรอยลักยิ้มนะคะเราปรับสภาพให้ทุกคันก่อนปล่อยเราจะล้างทำความสะอาดให้ทุกคันเลยค่ะนี่ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะมีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาแผงประตูด้านข้างสีดำค่ะกระจกเดิมกระจกเดิมนะคะ 129,000 ค่ะนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านค่ะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะนี่กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะนะคะ นี่ค่ะที่เปิด กระจกทั้ง4บานนะคะที่เปิดด้านในก็เป็นสีดำ นี่ค่ะเหยียบเบรกนะคะกดปุ่มสตาร์ท การันตีสภาพเดิมเลยนะคะนี่ก็คือ คอนโซลด้านหน้า กระจกมองหลังค่ะมีตัวปรับลดแสงนะคะมีไฟนะคะตรง ไฟด้านหน้านะคะตรงกลางไม่มีไฟนะ แล้วก็ นี่ใส่ตรงนี้นิดนึงนี่ค่ะก็มี ที่บังแดดนี่ค่ะมีกระจกให้ฝั่งคนขับ ค่ะแอร์เป็นทรงกลมนะคะจะอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็อยู่ด้านข้าง ก็เบาะหนังค่ะทำความสะอาดได้ง่ายสะดวกสบายค่ะนะคะในการรับส่งลูกไปโรงเรียนค่ะนะคะไปจ่ายตลาดหรือว่าแนะนำเป็นรถคันแรกให้บุตรหลานของท่านให้คนที่เรารักรถเล็กๆหาที่จอดรถง่ายค่ะ นี่ ก็จะมี คู่มือค่ะเนี่ยค่ะก็ เนี่ยยังอยู่สมุดรับประกันบำรุงรักษาก็เปิดดูได้นะคะแต่ว่ารถก็10 กว่าปีแล้วนะคะคันนี้เป็นลำดับที่1ค่ะนะคะเป็นลำดับที่1นะคะลูกค้าค่ะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทัก หาสอบถามได้เลยนะคะโทรหาสอบถามได้ เข้ามาดูรถได้นะคะเข้ามาดูรถได้เลย กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวพาไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนี่คือน้ำมัน นี่ค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยน้ำหนึ่งลืมให้ดูด้านหน้านี่ค่ะ 156,000 โล เข้ามาดูตัวรถได้ให้ดูหลังคานะคะแล้วก็เสารับสัญญาณนี่ค่ะ สีขาวนะคะกับ Nissan March 1.2 EL ได้เป็นปุ่ม Push Start กุญแจได้กุญแจถึง2ดอกด้วยกันนะได้กุญแจ2ดอกด้วยกันมาเปิดห้องเครื่องด้านหน้ากัน เข้ามาดูรถได้เข้ามาดูตัวรถได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย68แยกที่1กรุงเทพค่ะ นี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงค่ะมีมอกอยู่ครบนะคะนี่ แล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้า คันนี้นะคะจะ3สูบเนาะ แผ่นเพจค่ะ ตัวน็อตต่างๆ เนี่ยค่ะ ไฟด้านหน้า คาน เนี่ยข้อควรระวังเดิมจากโรงงาน นี่ค่ะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ
เพราะตอนแรกมันจอดอยู่ตรง
อันนี้รถ10 กว่าปีและไฟด้านหน้ามีการเปลี่ยนนะคะเนี่ยค่ะเป็น TYC เนาะถ้าเป็นของเดิมเขาจะเป็นตัวนิสสันนะคะ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า ฝั่งนี้นะคะไฟฝั่งนี้เป็นไฟเดิมนะคะไฟเดิม อย่างที่น้ำหนึ่งบอกค่ะจะมีแก้มด้านซ้ายนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ Nissan March 1.2 EL ปี 2011 ค่ะก็129,000 จะซื้อสดก็ได้ค่ะเรามีเล่มให้คุณลูกค้าค่ะมั่นใจได้นะคะในเรื่องของการผ่อนไฟแนนซ์เราผ่อนกับธนาคารโดยตรงนะคะหรือว่าซื้อสดเรามีเล่มให้ค่ะเรามีบริการโอนเล่มให้ด้วยค่ะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังหากนำรถออกไปแล้วเจอนะหลักฐานว่ามีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังหรือว่ารถนะคะเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีดูแลค่ะแล้วก็ซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้ค่ะ 0961984963 ค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะมีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะมีวารันตีหลังการขายด้วยค่ะนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ